สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนกับดิฉันเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมคะธุรกิจการค้ารถเก่า หรือว่าเต็นท์รถมือสองนั้นยังคงมีอยู่ทั่วประเทศไทย ซึ่งรถที่จอดอยู่ตามเต็นท์รถต่างๆ นั้นก็มีมากค่ะ ซึ่งเป็นจำนวนกว่านับล้านล้านคันทีเดียวเลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันทางรัฐบาลก็ยังออกนโยบายนะคะมาให้ผู้ที่ออกรถคันแรกนั้นได้รับเงินคืนถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ จึงทำให้ผู้ประกอบธุรกิจเต็นท์รถนั้นต้องประสบปัญหาหลายอย่าง ส่วนปัญหาที่ว่านี้นะคะจะเป็นปัญหาอะไร เราจะไปฟังเสียงของเจ้าของธุรกิจเต็นท์รถกันก่อนเลยค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ก็ทำมา 10-20 ปีแล้วครับ แต่ก็มีหยุดเป็นช่วงๆเหมือนกันฮะ
ธุรกิจ อ๋อ ช่วงไหนดีก็ทำ
ก็ทำ
ช่วงไหนไม่ดีก็หยุด
ก็หยุดครับ
ระยะเวลาหลายปี
ก็หลายปีฮะ
หลายปีเลย
ฮะ
ธุรกิจรถมือสองเนี่ยในช่วงปีที่เราขายดีที่สุดอะส่วนใหญ่จะเป็นปีไหนครับ
ช่วงผมจำได้ว่าตอนที่ผมเข้ามาปีนั้นเป็นปี37นะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ดีมากฮะ
เป็นช่วงฟองสบู่แตกแต่เราขายรถได้ดีมาก
ช่วงนาทีทอง ก่อนฟองสบู่แตกครับ ก่อนฟองสบู่แตกฮะช่วงนั้น
ก่อนฟองสบู่แตกที่เราขายดี
ครับ 37 38นั่นนะฮะประมาณนี้
อ๋อ
ช่วงที่ที่ดินบูมฮะที่ก็ซื้อขายที่ดินกันมือต่อมือสะพัดกันช่วงนั้นแหละครับ
อ๋อ ช่วงนี้เราขายดีมากเลย
เงินสะพัดเลยโอ้โหขายดีมากฮะ
เต็นท์ทุกเต็นท์ทั่วประเทศ
ขายดีหมดทุกเต็นท์ครับขายดีมากฮะเป็นช่วงทองของเต็นท์รถ
ขายดีทุกเต็นท์เลย ช่วงนั้นเป็นรถใหม่ไม่ค่อยมีหรือยังไง
ช่วงนั้นรถใหม่ต้องจองกันหลายเดือนครับ
อ๋อ
จองกันทีครึ่งปีครับ
แต่รถมือสองของแต่ละเต็นท์เนี่ยเป็นรถที่คุณภาพชั้นยอด
ครับ
คุณภาพดี
ครับ
ซื้อแล้วไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังครับ
แล้วช่วงไหนที่เราขายแล้วเรา แย่ที่สุด
ช่วงแย่ที่สุดก็คือหลังจากปี 40 ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็มี
ครับ
ช่วงนี้แหละครับ
ช่วงนี้ก็คือปี55นี้
ปี 55 นี่แหละครับ
เป็นเพราะอะไรฮะถึงเป็นอย่างนี้ฮะ
เป็นเพราะว่ารัฐบาลมีการสนับสนุนมาช่วยรถใหม่100,000นะฮะ
อ๋อ
ทำให้รถมือสองนี่เลยซบเซา
ซื้อรถคันแรก
ซื้อรถคันแรกครับ
ลดภาษีให้100,000 บาท
ครับครับ
จุดปัจจัยเนี่ยทำให้ เต้นรถแต่ละเต็นท์เนี่ยขายลดระดับลงไป
ครับถูกต้องครับ
คนที่ไม่เคยมีรถไปซื้อรถใหม่
ไปซื้อรถใหม่หมดฮะ
ทำให้
ครับ
รถเก่า
ครับ
ตกไป
ครับจากคนที่ปกติตลาดรถมือสองนี่ปกติช่วงนี้จะต้องขายดีมากนะฮะเพราะว่ามีทั้งคนที่กำลังจะหัดขับก็ดี
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็คนที่เวลาเด็กโตแล้วพ่อแม่จะต้องซื้อรถคันใหม่ให้เขาก็ไปเอารถคันป้ายแดงกันหมด
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งสมัยก่อนถ้าซื้อรถคันใหม่นี่เขาก็จะมา ซื้อเป็นรถมือสองไปหัดขับก่อนแต่เดี๋ยวนี้เขาออกป้ายแดงให้ครับเพราะว่ารัฐสนับสนุนให้100,000เลยทำให้เต็นท์มือสองนี่ซบเซาไปครับ
ครับ อืม ซบเซาไป
ซบเซามากเลยครับ
ทั้งที่รถคุณภาพมือสอง
ดีฮะรถมือสองนี่ดีครับ
ดี ครับถูกด้วย
ถูกด้วยฮะดีแล้วถูกด้วยครับ
ตรงนี้เนี่ยในช่วงในรถที่ส่วนใหญ่แล้วที่ซื้อไป ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยจะมั่นใจได้ทุกอย่างที่ซื้อจากเราไป
มั่นใจได้ครับ
มั่นใจได้
ส่วนมากเต็นท์มือสองจะดีครับ
แล้วเวลาเราไปดูรถเวลาจะซื้อมาเนี่ย
ครับ
เราดูยังไง
อันนี้ก็อยู่ที่ประสบการณ์ฮะประสบการณ์ที่เราสั่งสมเรียนรู้มานะฮะ บางคนที่มาค้าก็มาจากว่าช่างก็มีนะฮะหรือมาจาก
นะ ครับ
คนเป็นช่างมาจากอย่างผมนี่มาจากที่ผมเคยค้าอะไรทั้งเก่าและใหม่แล้วก็มาทำเรื่องรถนี้
ครับ ครับ ครับ
นะฮะซึ่งมันเชื่อมโยงกันตลอดนะครับ
ครับ เรามีประสบการณ์มาแล้ว
มีประสบการณ์พอดูได้ครับครับ
ถ้ามีประสบการณ์ทุกอาชีพ ไปได้ดีหมด
ก็ไปได้ดีหมดเลยครับ
ถ้าไม่มีประสบการณ์
ก็ลำบากหน่อย
ลำบากนิดนึง
<laughs> ลำบากหน่อยครับ
ถึงกับขาดทุนเลย
ครับมีฮะมีเข้ามีออกฮะ
แล้วก็ ฮะเคยเจอรถแนวไหนบ้าง ที่ชนมาแล้วเอามาขายแล้วเราซื้อไหม
ถ้าเต็นท์เราจะไม่ซื้อครับนะฮะแต่ว่าก็มีบางกลุ่มที่เขาเล่นนะครับแต่ว่าเต็นท์ส่วนมากจะไม่ซื้อโดยเต็นท์ส่วนมากจะไม่ซื้อแต่มีบางกลุ่มเล็กๆที่เขาอาจจะว่าไป
เราไม่เอาเลย อ๋อ อืม ครับ
เพิ่งทำ
อืม
ยังไม่มีประสบการณ์เขาก็อาจจะไปจับไปขายไปอะไรนะครับ
คนมาขายเอารถดีๆมาสภาพเห็นดีแต่เราไปตรวจเจอเข้า
ครับ เราตรวจซื้อเข้าเราก็ไม่เอาครับ
เราดูยังไง
ประสบการณ์ไงฮะ
ใช้ประสบการณ์ดูรอยตะเข็บมั่งดู
ประสบการณ์ดูตะเข็บดูตะเข็บบ้างนะฮะดูเรื่องชนเรื่องอะไรนะฮะ
ครับ มันจะฟ้องเลย
มันจะฟ้องนะฮะครับ
เราจะเห็นคือเรามีประสบการณ์เราจะรู้
ครับ
มาถึงที่นี่เราไม่ซื้อ
ครับ
เพราะว่ารถชนมากลัวขายไม่ออก
ครับ ครับยกเว้นเฉียวเล็กเฉียวน้อยอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรเรื่องปกติครับ
เชียวเล็กอันนี้เรื่องปกติ อ๋อ
ซึ่งถามว่ามีทั่วๆไปแล้วครับ
แล้วเจออย่างเช่นว่าเคยเอา รถมาขายปุ๊บแล้วป้ายทะเบียนหรือว่าอะไรไม่ตรงกันหรือว่าจดทะเบียนการขอการใช้ไม่ถูกต้องมีอะไรมั่งช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ตรงนี้ถ้าสมมุติแยกออกไปเป็นรถกระบะนะฮะอย่างกระบะที่เข้ามานี่ก็อาจจะมีผิดประเภทบ้างนะฮะ
ครับ ครับ
เรียกว่ารถบรรทุกอาจจะไปใช้เป็นรถขนคน
ครับ
ซึ่งมันก็เริ่มผิดแล้วถูกไหมฮะเพราะว่า
ไปใส่เบาะ
ไปใส่เบาะใส่อะไรจุดนี้ก็เป็นคิดว่ามาแก้ไขก็ไม่ยากเพราะมันมีการไปเสียเพิ่มเติมทีหลังได้
ครับ ครับ
แต่ส่วนรถที่วิ่งอยู่ก็เป็นหน้าที่ของทางเจ้าพนักงานตำรวจไป
ตำรวจและขนส่ง
และขนส่งไปที่จะไปดูแลกันเองนะครับ
ต้องมาดูแล ครับแล้วอย่างเสียภาษีอะเคยเจอไหมมาถึงปุ๊บภาษีขาดมาหลายปีจนเกือบเราจะไม่ไหว
มีฮะมีภาษีนี่ภาษีมีครับมีอันนี้เราต้องตรวจสอบครับ
เจอตลอดเลย
มีเจอตลอดนะฮะ
แล้วทำยังไงอะ
อันนี้ก็ต้องมีการหักกับลูกค้ามีการตกลงกับลูกค้าว่าอันนี้ภาษีขาดจะทำยังไงใครจะเป็นคนออกนะครับ
ครับ เราซื้อตัวรถ
เราซื้อตัวรถภาษีคุณ
แต่ซื้อก็ต้องพร้อมให้เราพร้อมขายด้วย
คุณก็ต้องพร้อมให้เราถูกต้องครับ เราจะไม่ยัดตรงนี้ไปให้ลูกค้าไม่ได้ฮะ
อืม ก็คือตกลงกันก่อนซื้อเรียบร้อยทุกอย่างต้องจบด้วย
เราก็ต้องให้พร้อม ใช่ครับ ต้องจบ
สองฝ่าย
ใช่ถูกต้องถูกต้องตามข้อตกลง
ก็ การ ใช้รถต่างๆเนี่ยในท้องถนนหลวงเนี่ย รถที่เอาป้าย มาใช้โดยที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเฮียมีความรู้สึก
ผมว่ามันตรงนี้มันไม่ถูกต้องแหละครับนะฮะเพราะว่าเกิดเข้าไปเฉี่ยวชนหรือเป็นคดีอะไรเกิดขึ้นซึ่งมันตามออกมาแล้วมันไม่ใช่แล้ว นะฮะมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องดูแลกันผมว่าไม่เห็นด้วยตรงนี้ไม่เห็นด้วย
อันนี้น่าจะไปออกก่ออาชญากรรม
ต้องเป็น ใช่ใช่
หรืออาจจะเป็นรถที่ไม่ค่อยชอบด้วยกฎหมาย
ใช่ใช่ใช่นะฮะอาจจะเป็นรถประเภทนี้หรือว่าอาจจะเป็นรถที่หลบไฟแนนซ์
ครับ
นะฮะผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นรถที่หนีไฟแนนซ์นะฮะ
ก็เป็นไปได้
แล้วก็อาจจะส่วนหนึ่งมีก่ออาชญากรรมหรือเปล่าตรงนี้ก็อาจจะมีบ้างแหละครับผมว่า
ครับ
นะครับ
ถ้าจะมาถึงในเรื่องของการดูแลการตรวจกวดขันจับกุมเนี่ยในเขตของจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ครับ
ไม่มีคำสั่งห้ามตั้งด่าน ใช่ไหมฮะ
ผมว่าตรงนี้ก็น่าจะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีนนทบุรีไม่มีตั้งด่านแต่กรุงเทพมหานครน่ะ
ครับ ครับ
มีการสั่งห้ามตั้งด่าน
ครับ
เฉพาะกลางวันตลอดเลยทุกด่านห้ามตั้ง
ครับ
ให้ตั้งเฉพาะกลางคืนตัวนี้เป็นจุดบอดไหมที่ให้พวกรถที่
ครับ
ติดป้ายผิดกฎหมายหรือว่าไม่ต่อทะเบียนไม่ต่อภาษีเจ้าที่เลยไม่ได้ตรวจไม่ได้อะไรเนี่ยอันนี้มีส่วนไหมที่จะทำให้เขา ทำกันฮึกเหิมมากขึ้น
ถามว่ามีส่วนไหมการตั้งด่านผมว่าของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกวันนี้นะครับ
ครับ
เราก็ต้องดูเวลานะฮะว่าเวลาช่วงนี้เขาค้าขายอยู่แล้วถนนเส้นไหนที่รถมันติด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะหรือว่าช่วงที่เร่งด่วน
ครับ
หรือว่าช่วงที่เขากำลังพารถพาณิชย์วิ่งช่วงนั้นไม่ควรตั้ง
อืม
นะฮะ
ครับ
ควรจะตั้งอย่าให้เขารู้อย่าให้เขารู้เวลาถ้ารู้เวลามิจฉาชีพเขาก็ต้องรู้ว่าอ๋ออันนี้ตั้งตรงไหนจุดไหนจุดไหนเขาก็เลี่ยงได้
อืม เลี่ยงได้
เราควรตั้งแบบเรียกว่าสุ่มเอา ผมว่าตรงนี้ดีกว่าครับ
แล้วสมมติว่าจะพูดไปถึงพวกค้ายา อันนี้เลยไปนิดนึงก็คือหมายความว่า
โอ้โห
ถ้าเห็นไม่มีตำรวจตั้งด่านไม่มีเจ้าหน้าที่แล้วเขาก็เสรี
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ตำรวจ <laughs> อันนี้ก็เป็นหน้าที่ตำรวจนะครับ
<laughs> เขาก็ปล่อยเสรี ถือว่าไม่มี เป็นหน้าที่ตำรวจที่จะต้องสืบสวนติดตาม
ต้องสืบสวนติดตามนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเบรกแรกตรงนี้อยากจะให้ พูดถึง คนที่ต้องการเข้ามาซื้อรถตัวนี้
ครับ
ถ้าไม่เจอของเราไปเจอที่อื่นเนี่ยเขาควรจะดูยังไง
เขาก็ควรจะมีประสบการณ์นะฮะหรือว่าดูเต็นท์ที่ลักษณะ
ครับ
คำพูดคำจาหลายๆอย่างประกอบกันนะฮะหรือว่าอาจจะมีช่างติดไปด้วยที่ดูเป็นนะฮะ
ครับ ครับ ช่างของผู้ซื้อ
ช่างของผู้ซื้อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ครับ
ช่างนี่ถ้าเป็นคนของเราก็ดีแต่ถ้าไม่เป็นของเราก็เขาเรียกว่ากินนอกกินในหน่อยมันก็
อืมก็อันตรายเหมือนกัน
อันตรายมันก็ท่านก็มีโอกาสได้รถที่ไม่ดีเหมือนกัน
อืมต้องเอาช่างที่เราไว้ใจ
แต่ว่าเต็นท์ส่วนมากนะฮะจะค้ารถดีครับ
อืม
เต็นท์โดยส่วนมากจะค้ารถดีครับครับผมครับผม
โดยส่วนมากใช่ไหม ไอ้ที่น่ากลัวคือไปซื้อรถชนแบบสภาพเป็นซากมาแล้ว
อันนี้เขาก็มีในกลุ่มเล่นของเขาเล็กๆครับ
แล้ว น่ากลัวไหมตรงนี้
ตรงนี้น่ากลัวครับแต่ว่าเขาก็มีกลุ่มเล็กๆของเขาแล้วครับพวกนี้ที่เขาทำกัน
อืม เราเคยไปสัมผัสไหมว่าเป็นยังไง
เรา
รถเขาออกมาคุณภาพดีไหม
เคยดูแต่ว่าเราไม่เอาฮะรถในลักษณะนี้เราไม่เล่นครับ
เราไม่กล้าเข้าไปยุ่งเลย
ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่ง
เห็นมันอันตราย
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ปวดหัวฮะไม่ดีครับ
อืม
เพราะว่าคนเขาอุตส่าห์เก็บเงินมาบางคนเขาเก็บมาทั้งชีวิตกว่าจะได้รถคันหนึ่ง
ครับประวัติมาเป็นมาไงไม่รู้เลย
ใช่ไหมฮะ ครับ
แต่ถ้ามาจาก
คือผมว่าอยากจะแนะนำให้ว่าคนที่จะโดดลงมาทำเต็นท์ควรจะมีคุณธรรมตรงนี้นิดนึง นะฮะบางทีเราก็สงสารเขาเขาเก็บมาทั้งชีวิตนะ
อืม
บางคนเขาไม่สามารถหาเงินได้เป็นแสนแสนทั้งชีวิตก็มีแต่เขาเก็บเงินดาวได้เราก็ควรให้ของดีเขาไป
การขายรถมือสองปีไหนที่ดีที่สุด และปีไหนที่แย่ที่สุด ตลอดจนปัญหาเรื่องรถย้อมแมวนะคะ เราก็ได้ฟังกันไปแล้วค่ะ ในช่วงหน้านะคะ เราจะกลับมาฟังกันต่อถึงในเรื่องของการใช้รถอย่างถูกต้อง การเสียภาษี แล้วก็คำพูดที่อยากจะฝากไปถึงทางรัฐบาลด้วยว่าเจ้าของธุรกิจท่านนี้เขามีความรู้สึกอย่างไร ช่วงนี้เราพักกันก่อนค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างลูก
วันนี้เหรอเรื่อยๆ
เรื่อยๆว่าแต่ว่า แล้วเรื่องเรียนนะลูกเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเรื่องนี้พ่อไม่ต้องห่วงอ่ะ
ไม่ห่วงได้ยังไงหนังสือแล้วดูบ้างหรือเปล่า
ดู แหมหนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว พ่อคะหยิบเป๋าตังค์ในเก๊ให้หน่อย แป๊บนึงนะคะพี่ พ่อคะ หนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว
เคยคิดไหมว่า พ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนที่ลูกสูบบุหรี่
บุหรี่เลิกยาก แต่เลิกได้
เดี๋ยวขอถามต่อฮะจากสักครู่นี้ก็คือปัจจุบันเนี่ยมีรถ ใช้ในเมืองไทยเนี่ยมากมายเหลือเกินเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วการใช้รถเนี่ย ทางของเฮียคิดว่ามีการใช้รถถูกประเภทกันไหมการแจ้งใช้อ่ะ
การแจ้งใช้รถนี่ ส่วนมากที่จะไม่ถูกประเภทก็อาจจะมีบ้างนะฮะอาจจะ รถตู้บ้างหรือกระบะบ้างนะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้บางครั้งเขาก็มีความจำเป็นนะฮะที่เขาจะต้องไปธุระด่วนหรืออะไร
ครับ ครับ
อย่างเช่นกระบะอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ที่แจ้งว่า มา เป็นรถนั่งแต่ไปบรรทุกสินค้าถามว่าเขาเอาไปอาจจะไปบรรทุกงานส่วนตัวอะไรเล็กๆน้อยๆซึ่งตรงนี้ตำรวจก็น่าจะรู้อร่วยเขา
อืมแล้วอย่างบางคันเอาไปติดการ์ดเนี่ยบางคันไม่ติดเองอะไรเองแล้วก็ไม่มีการไปจดตัวนี้เห็นเป็นไง
อยู่ ตรงนี้รัฐบาลเขาก็มีมาตรการดูแลของเขาอยู่แล้วนะฮะว่า คุณติดเสร็จแล้วคุณก็ต้องไปให้ขนส่งตรวจสอบดูนะฮะ
ครับ ครับ
หรือว่าวิศวกรที่รับรองเขามีหนังสือรับรองมาถ้าไม่มีใบนี้ไม่มีใบวิศวะไม่มีอะไรขนส่งเขาก็
ไม่ต่อทะเบียน
ไม่ต่อทะเบียนไม่ให้ผ่านนะฮะตรงนี้เขามีการดูแลอยู่แล้วครับตรงนี้
อืม อันนี้แน่นอน
นะฮะอันนี้ถามว่ามันก็เป็น
ชัดเจน
ชัดเจนนะฮะ
อืมแล้วระบบ <coughs> การเสียภาษี
ครับ
นั้นในรถยนต์แต่ละปีเนี่ย ถ้าเราปีนี้ไม่เสีย เราไม่เสียได้ไม่เกินกี่ปี
อันนี้ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เขามีมาตรการออกมาแล้วนะฮะก็คงไม่เกิน3
ครับ
ปีแล้ว
ถ้าครบปีที่3พอดีปุ๊บไปเสียได้
ยังเสียได้อยู่นะฮะ
แต่ถ้าเกินจาก 3ปีไป
ครับ อย่าให้เข้าปีที่3เต็มถ้าปีที่3เต็มนี่ก็คือไม่ได้
ถือว่ารถ
ยัง 2 ปีกว่านี่ยังได้อยู่มาของเขา
อ๋อครบ3ปีคือไม่ได้เลย
ครับฮะ
รถคันนี้ถือว่า
ถือว่าถูกยกเลิก การใช้งานชั่วคราว
ชั่วคราว
ฮะเป็นชั่วคราวซึ่งเขาเป็นมาตรการที่เขาบังคับให้คนไป เสียภาษีย้อนหลังให้ถูกต้อง
อืม
นะฮะ
ภายใน3ปี
ภายใน3 ปีขนส่งเขาดูแลตรงนี้อยู่แล้ว
มีการอุทธรณ์ได้ไหมว่าเราจะต้องรถคันนี้อยากจะมาใช้กลับมาเราจะทำยังไง
อันนี้เราก็ต้องไปเสียภาษีย้อนหลังแล้วก็เริ่มจดทะเบียนใหม่ก็สามารถนำกลับมาใช้ได้
ใน อันนี้จากประสบการณ์หรือ
อันนี้เรื่องจริงฮะอันนี้เรื่องจริงนะฮะจากที่ลูกค้าเคยมาขายเขาไม่ได้เสียภาษีมา3
เรื่องจริงเลยใช่ไหมฮะ
ปีก็มี
ครับ
ก็คือต้องมีการ เสียภาษีย้อนหลัง
ฮะ
3 ปีเต็ม
ครับ
พร้อมค่าปรับนะฮะแล้วก็นำเอกสาร
ฮะ
ของเจ้าของเดิมพร้อมแต่ผู้ครอบครองพร้อมทะเบียนรถไปขอจดทะเบียนใหม่
ผู้ครอบครอง แล้วเลขทะเบียน
เลขทะเบียนตรงนี้ก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
อืมอาจจะเปลี่ยนเลขใหม่
การขอจดใหม่อาจจะเป็นเลขใหม่ไปนะฮะ
อ๋อแต่คัสซีอะไรทุกอย่างเหมือนเดิม
ถ้าซีต้องอันเดิม <laughs> ซีนี่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะฮะเลขเครื่องเลขตัวถังต้องอันเดิม
อันเดิม อ่า เพียงแต่ว่าจดทะเบียนเริ่มนับหนึ่งใหม่
ขอเริ่มจดทะเบียนใหม่
อ๋อต้องไปชำระใหม่หมด
แต่ว่าเขาก็มีหมายเหตุว่ารถยังเป็นรถของปีอะไรนั้นๆอย่างรถปี
อ๋อยังมีวงเล็บอยู่ว่า
90 คุณมาจดทะเบียนใหม่ก็คือรถปี
ครับ
90 อยู่ดีนะครับ
อืมอันนี้สะดวกในการตรวจสอบ
ตรวจสอบได้ฮะนี่
อืม
ครับ
และทุกวันนี้เนี่ยรถขาดการต่อทะเบียนเนี่ยคิดว่ามีมากแค่ไหน
คิดว่าในเมืองไทยทั่วประเทศนี่น่าจะมีประมาณ 10 กว่าถึง 20% ได้นะครับ
อืม
สาเหตุอันนี้หลักๆก็มีบางคนอาจจะ ถามว่าลืมไหมลืมบ้างก็มีนะครับ
ครับ
แล้วก็รถที่อาจจะหลบ ไฟแนนซ์ไม่ได้ส่งไฟแนนซ์นะฮะก็ไม่ได้เสียก็มี
ครับ ครับ อืม
นะ ครับส่วนมากหลักๆใหญ่ก็จะมีอย่างนี้แหละฮะ
ที่หลบไฟแนนซ์เพราะอะไรเพราะว่าเขาไปต่อเองไม่ได้เลยหรือว่า
ที่หลบไฟแนนซ์เพราะว่า เขาไม่ได้ไปส่งห้างว่าไฟแนนซ์ก็ไม่ต่อให้
ไม่ต่อให้
ครับมันก็มีแบบนี้ฮะ
เคยได้ยินมาว่าแค่เขาเอาเล่มทะเบียนไปต่อเนี่ยทำได้นะ
เล่มทะเบียนนี่สามารถต่อได้ฮะ
ไปต่อให้เสียภาษีอย่างเดียว
เสียภาษีอย่างเดียวแต่สามารถทำได้โดยการที่ว่านำสำเนาคู่มือไปต่อเองก็ได้ในปัจจุบันนี้
อ๋อ อืม
นะฮะยังทำได้อยู่ยกเว้นแต่รถเกิน3
ยังทำได้อยู่
ปีนะครับ
อ๋อแต่ไฟแนนซ์ก็ตามกันต่อไป
ไฟแนนซ์ก็ไล่ตามกันต่อไป
<laughs> ครับและจากที่เห็นน่ะรถตู้ป้ายแดงเนี่ย
<laughs> ครับ
เอามาวิ่งกันท้องถนนหลวงอันนี้คือรถใหม่
ครับ
ซึ่ง เขียนข้างรถเหมือนแล้วเป็นรถสาธารณะแต่ยังไม่ติดป้ายเหลืองบางทีนานนับปีเนี่ย
ครับ
คิดว่ามาจากสาเหตุอะไร
มาจากสาเหตุที่ว่าผมว่าตัวที่ค่าจด ป้ายเหลืองอันนี้นะฮะ ผมว่ามันราคาสูงมากนะฮะน่าจะสูงสูงจนเรียกว่าบางครั้งผู้ซื้อที่ออกมาเขาไปดาวน์รถมา
น่าจะสูงอ๋อ ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วเงินเขาก็ไม่พอ
อืม
นะฮะเขาเลย ยังขอเหมือนกับว่า ยังไม่ได้พร้อมที่จะจดเลยฮะ
ก็ใช้ไปก่อน
ก็ใช้ไปก่อน
บางคันก็นานนับปีก็มี
ตรงนี้ก็น่าจะเห็นใจเขานะฮะ
อืม
ซึ่งรัฐบาลหรืออะไรเนี่ยฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะออกมาช่วยเหลือมาตรการตรงนี้
ครับ
เพราะว่าจดตรงนั้นได้ข่าวว่าการใช้เงินก็เป็นแสนเหมือนกัน
อืม
น่าจะมีส่วนนี้ที่ออกมารองรับคือสถาบันการเงินให้เขาผ่อนเป็นช่วงๆไปนะฮะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการรถตู้ไปด้วย
อืม ครับอันนี้ในกลุ่มที่มาในแนวถูกกฎหมายแต่
นะฮะ อันนี้คือถูกกฎหมายฮะ
ในแนวที่ยังมีปะปนอยู่ในกลุ่มรถตู้เนี่ยจะมีรถป้ายขาวซึ่งเป็นรถหัวเดิมๆรุ่นเก่าๆที่เอาจะมาวิ่งอยู่เนี่ย
รัฐบาลก็ต้องมีมาตรการที่จะตรวจสอบรถเขาว่ารถเขาโอเคสมบูรณ์ไหมถ้าสมบูรณ์เราก็ต้องอร่วยรวยช่วยเหลือเขา
ครับ
นะฮะเพราะว่าลำพังเขาอาจจะ มีภาระในครอบครัวมากซึ่งไม่สามารถจะซื้อรถคันใหม่ได้
อืม
นะฮะ
คือถ้าจะมีจดป้ายเหลืองต้องเป็นรถทะเบียนใหม่ต้องเป็นรถคันใหม่ถึงจะจดป้ายเหลืองได้
อ่า ครับครับ
แต่ถ้ามีรถป้ายขาวอยู่แล้วซึ่งเป็นรถรุ่นเก่า
ครับ
ก็จะออกมาทำมาหากินแต่ไม่สามารถไปจดทะเบียนป้ายเหลืองได้
อ่า ฮะใช่
ทางนี้ก็ต้องฝากทางรัฐบาล
ครับฝากรัฐบาลหน่อยดูแลนิดนึงนะฮะก็สงสารเขาเห็นใจเขาเดี๋ยวนี้คนเขาก็ลำบากกันเยอะนะฮะ
ครับ ครับ กลับย้อนมาถามถึงการค้าขายของทางเฮียนิดหนึ่งในด้านการขายรถมือสอง
ครับ
นะเคยถูกลูกค้าหลอกบ้างไหม
เคยมีแต่เกือบจะโดน แต่ว่าเรามาตรวจสอบเอกสารตรวจสอบอะไรต่างๆแล้วก็ดูพฤติกรรม
ครับ
นะฮะซึ่งมันดูแล้วมันแปลกๆนะฮะเราก็มีการตรวจสอบย้อนหลังทั้งเอกสารทั้งอะไร
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นทะเบียนรถปลอม
ครับ
นะฮะแต่ว่าเราตรวจสอบแล้วเราก็
เรารู้ได้ไง
ปฏิเสธ
เรารู้ได้ไงเป็นทะเบียนรถปลอม
ถ้ารู้ได้ไงเหรอฮะ
ครับ
ประสบการณ์นะฮะแล้วก็เล่มทะเบียน
ฮะ
นะฮะแล้วก็มีการตรวจสอบย้อนหลังไป
ครับ
ที่ขนส่งที่อะไรเอ่ย
ครับ
นะครับแล้วก็ดูลักษณะท่าทาง นะฮะคนที่จะมาขายเรา
คนขาย อ่า
ว่าเป็นคนที่ไหนหรือเป็นคนอะไรต่างจังหวัดหรือเปล่าแล้วดูแล้วบ้านเขาอยู่ที่ไหนเราสามารถสืบทราบว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหนไหมมีจริงหรือเปล่า
อืม เราใช้เวลา ชั่วโมงนั้นเลยเหรอที่เราเข้ามาขายเราตรวจสอบตอนนั้นเลย
ตรงชาติตรวจสอบตรงนั้นเลยเราต้องวิเคราะห์นะฮะเพราะว่าการตัดสินใจซื้อรถก็ต้องซื้อขายกันในช่วงนั้นนะฮะ
อืม อืมแสดงว่าเรานี่ก็ตรวจสอบอย่างเร่งด่วนเรียกว่าต้องให้ถูกต้องตามกฎหมาย
เร่งด่วนเร่งด่วนต้องให้ถูกต้องแต่ถ้าไม่แน่ใจเกิดมาติดเสาร์อาทิตย์เพราะคนที่มิจฉาชีพบางครั้งจะมาเสาร์อาทิตย์ก็มีนะครับ
เรารับ
เราไม่รับฮะเราก็ต้องขอ
เราจะรอไว้วันธรรมดา
ไว้ตรวจสอบก่อน นะฮะ
อ๋ออันนี้คือวิธีการหนึ่ง
อาจจะขอวิธีการฮะอาจจะขอเอกสารถ่ายเอกสารไว้ตรวจสอบก่อน
นอกเหนือจากที่มีการแอบเอาทะเบียนปลอมมาใส่เนี่ยตรงอื่นมีเคยหลอกไหม ในส่วนอื่น
ตรงอื่นเคยมีไหมเหรอฮะอาจจะมีรถตัดต่อมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางเราไม่ซื้อ
ตัดต่อหมายถึงว่าชนมาครึ่งคัน
ตัดต่อตัวถังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เอาสร้างมาตัดต่อซึ่งทางเราไม่ได้รับอยู่แล้วนะ
อืม เรารู้เลย
ดูออกฮะดูออก
เราดูออกเลยเราตรวจสอบชัดเจน
ดูออกดูออก ดูออกอันนี้ตัวดูออกเลยครับ
อืม และในส่วนของอนาคตของ รถมือสองในอนาคตเนี่ยคิดว่าอนาคตจะสดใสแค่ไหน จะเป็นยังไง
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะฮะ
ครับ
ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการออกมาช่วยเหลือรถมือสองได้อย่างไรบ้าง
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลเคยช่วยเหลือรถใหม่แล้ว เรื่อง100,000 นะฮะที่คืน 100,000ให้
ครับ รถคันแรก
รถคันแรกให้คืน100,000
ครับ
ก็อยากจะให้รัฐบาลท่านมาช่วยเหลือรถ มือสองบ้าง
ครับ
อาจจะทำยังไงให้ช่วยคืนสัก50,000หรืออะไรถ้าเป็นไปได้นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็ฝากรัฐบาลตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ
ครับเพราะช่วงนี้รถมือสองเริ่มเยอะมากขึ้น
แย่ฮะ นะแย่ฮะตอนนี้ตลาดรถมือสองแย่ฮะตลาดรถแย่มากฮะ
ตลาดรถแย่ ไม่เหมือนปี 37 38
ไม่เหมื อนปีก่อนๆนะครับ
อืม
ครับ
แล้วจะฝากอะไรไปยังผู้ซื้อมั้งฮะ
ส่วนผู้ซื้อนะฮะก็อย่าไปคิดว่ารถมือสองไม่ดีนะฮะเพราะว่าบางครั้งท่านผ่อนรถใหม่ก็จริง
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าการผ่อนนี่คือระยะยาว
ครับ
นะฮะ แต่รถมือสองนี่เราได้สามารถทั้งผ่อนทั้งยาว
ครับ
ทั้งยาวทั้งสั้น
ครับ
นะฮะ แล้วราคารถมือสองเวลาซื้อขายกันเราก็ถูกกว่ากันเป็นแสนๆอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะ
ครับ
นอกจาก100,000ที่รัฐบาลลดให้ตรงนี้ก็ยังถูกกว่าอีกเป็นแสนอยู่แล้วอยากให้ท่านช่วย
ครับ
ผู้ที่จะหารถใช้
ครับ
ก็ลองพิจารณาตรงนี้ดูนิดนึง
คือเรายืนยันนะรถเราในคุณภาพครับแก้ว
นะครับ รถดีนะฮะครับ
รถชนแรงๆมาเราไม่ซื้อ
ครับ
จะเป็นส่วนเล็กๆเท่านั้นที่เขาจะทำการซื้อรถที่ชนมาหนักๆแล้วก็มาเป็นกลุ่มเล็กๆ
ครับครับ ครับครับ ฮะใช่ฮะกลุ่มเล็กๆโดยตามเต้นทั่วไปรถจะดี
แต่ส่วนใหญ่แล้วรถ ตามเต็นท์ต่างๆ จะไม่ซื้อเลย
รถจะไม่ซื้อฮะ
จะมีแต่รถคุณภาพทั้งนั้นที่รับซื้อมา
ครับ มีรถคุณภาพทั้งนั้นฮะเต้นโดยทั่วไปนะครับครับ
คำถามสุดท้ายเนี่ยจะมีอะไรฝากไปถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไหมครับ
อ่า ก็ที่เมื่อกี้ มีการตอบไปนะฮะว่าให้รัฐบาลท่านออกช่วยออกมาตรการช่วยเหลือรถมือสองบ้างเพราะว่าทุกวันนี้รถมือสองมีทั่วประเทศนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ผู้ประกอบการก็เยอะ
ครับ
นะฮะซึ่ง โดยทั่วไปแล้วลำบากนะฮะ
อืม
โดยทั่วไปนะฮะลำบากถึง
ครับ
70-80% ตอนนี้
อืม
นะครับอาจจะมีกลุ่มเล็กๆที่ดีบ้างนะฮะ
ครับ
ก็ให้ท่านช่วยหามาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการบ้างนะครับ
ปัญหาของเจ้าของธุรกิจเต้นรถมือสองนะคะคุณผู้ชมก็ได้ฟังกันไปแล้วนะคะในช่วงหน้าข่าวบริการของเราค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอดีตนางเอกสาวแสนสวยของเรานะคะคุณแอนซีเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ค่ะซึ่งตอนนี้เธอก็ได้ผันตัวเองมาทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมความงามแล้วค่ะ
ไอ้แหลม ไหน
ไม่พี่ผมรีบกลับ
กลัวเมีย
เดี๋ยวกลับ พี่เดี๋ยวผมกลับก่อน
เดี๋ยวไปส่งชนก่อน ชน
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บริษัท ไบโอคอส กรุ๊ป จำกัด ผู้ดำเนินธุรกิจด้านสุขภาพและความงามครบวงจร ประกอบด้วยกลุ่มธุรกิจสำคัญ ได้แก่ Biocross Professional ประเทศไทย Slimming Plus และ Amethyst Body and Beauty Club
คือจริงๆต้องบอกว่าเราก็เรียนเชิญ สื่อมวลชนเข้ามาร่วมพูดคุยกันมากกว่าค่ะพูดถึง เรื่องราวของบริษัทที่ทำงานมาตลอด1ปีที่ผ่านมานะคะในเรื่องของ บริษัทในเครือของ Biocos Group ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น Biocos Professional ในเรื่องของการที่นำผลิตภัณฑ์ เข้ามาจากทวีปยุโรปแล้วก็ Slimming Plus สถาบัน ความงามในการดูแลรูปร่างแล้วก็ Amethyst ค่ะก็ Amethyst ก็ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะก็เราเพิ่งมี1สาขาแล้วก็ Slimming Plus เนี่ยเรามีทั้งหมดณปัจจุบันตอนนี้ก็23สาขาด้วยกัน แผนการรุกตลาดในปีหน้าเหรอคะก็คือเราก็คงทำในเรื่องของการทำ อีเวนต์ ตลอดต่อไปเรื่อยๆนะคะในเรื่องของการตลาดแล้วก็การขยายสาขาเพิ่มเติมในปีหน้าสำหรับ Slimming Plus อีก7สาขาด้วยกันแล้วก็ มีการขยายเพิ่มของ Amethyst นะคะแล้วก็อาจจะมีแบรนด์น้องใหม่ที่จะเปิดตัวในปีหน้าค่ะ คงต้องมองเป็นอย่างนี้ว่ามากกว่าว่าจริงๆปีหน้าเราก็มีแผนที่จะต้อง ทำขยายสาขาเพิ่มเติมอยู่แล้วนะคะแล้วก็จำนวนลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงการขยายฐานลูกค้าเดิมที่เรามีอยู่แล้วแล้วก็การหาลูกค้าใหม่ ก็คงมีอัตราส่วนการเพิ่มขึ้น ของการใช้บริการถ้าเกิดว่าใครสนใจในเรื่องของอันเชื่อว่าผู้หญิงทุกวันนี้นะคะคงต้องหันมาใส่ใจดูแลในเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่าผู้หญิงเองเนี่ยทำงานนอกบ้านมากขึ้นแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่โตมากขึ้นแล้วก็ ต้องออกไปพบปะ สังคมมากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยบุคลิกภาพก็เป็นสิ่งสำคัญนั้นการดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันค่ะยังไงก็อย่าลืมนึกถึง Slimming Plus ค่ะให้ช่วยดูแล
รัฐบาลต้องลงมาช่วยเหลือผู้ที่ประกอบกิจการเต้นรถมือสองให้อยู่ได้นะคะมิฉะนั้นหากผู้ที่มีรถเก่าเกิดจะอยากขายรถเก่าให้กับเต้นรถถึงเวลานั้นเต้นรถไม่รับแล้วรถใหม่ก็ขายไม่ได้ก็อาจจะเกิดเป็นผลกระทบที่รุนแรงด้วยนะคะดังนั้นทางรัฐบาลควรที่จะมีการวางแผนรองรับรถเก่าให้สอดคล้องกับนโยบายรถคันแรกที่ทางรัฐบาลได้ออกมาค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายและอยากจะให้ทางรายการของเรานั้นช่วยเหลือหรือว่าให้คำปรึกษานะคะก็โทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้หรือว่าส่งข้อมูลมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะทางรายการของเรานะคะก็มีทนายความฝีมือดีที่รอให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมอยู่ค่ะแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรืออยากจะติชมรายการก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันนะคะวันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะพบกับดิฉันและทีมงานได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ